แรกๆเซกิเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจนะ
อ่าใช่
คิดว่าแตกแตกต่างเหมือนกับตัวจริงไหมหรือว่าเหมือนตัวจริงเหมือนตัวจริงที่สวยเลย
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
พอหลังจากเหตุการณ์ของซีรีส์เนี่ยตะวันเนี่ยได้โด่งดังขึ้นมาแล้วก็ได้มาจับคู่กับแทคุณโดยที่แบบทุกคนเข้าใจผิดอะไรเงี้ยเลยได้เข้ามาประกวดในรายการ Future of Youth ซึ่งเป็นแบบคู่จิ้นอะไรเงี้ยครับผม
อย่างกับโฮปก็อย่างที่อองลีบอกก็เป็น love hate relationship นะครับก็ก็เป็นเรื่องจริงด้วยครับ ตัวจริงเหมือนครับ
อุ้ย
ครับผม ครับผมก็สำหรับพี่ติ๊กของพวกเรานะครับ ก็ได้ได้รับบทเอ่อเป็นพี่ติ๊กในหนังเหมือนกันนะครับ แล้วก็จริง ๆ มีความคล้ายคลึงกับชีวิตจริงมาก
เหมือนมากเวลาเข้าเวลาเข้าฉากเรารู้สึกเหมือนคุยกันจริงๆ ตอนที่การทำงานของเรา เพราะว่าปกติแล้วโดยพวกเรา PROXIE นะครับ แล้วก็ The Brother นะครับก็ได้ทำงานกับพี่ติ๊กอยู่แล้ว แล้วก็มีการพูดคุยกันแบบนี้ปกติอยู่แล้ว พอหยุดเข้าฉากในหนังก็คือเหมือนคุยกันจริงๆเลยความรู้สึกแบบ feel ให้เลยเหมือนตอนที่แบบเป็น
ความตึงอะครับความตึง
ความตึงความตึง
แต่ก็มีความรู้สึกว่าพอพี่ติ๊กเข้าไปเป็นบทบาทตัวละครก็แบบได้รู้สึกถึงความขลังของนักแสดงที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ขลังจริง
นักแสดงที่แบบเป็นตำนานของประเทศไทยอีกท่านหนึ่งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เราได้เข้าเข้าซีนร่วมกับพี่ติ๊กอย่างนี้ก็รู้สึกว่าแบบเราก็อยากอยากจะ push ตัวเองทำให้แบบซีนนั้นมาออกมาดีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ตอนตอนโดนอบรมที่มือเย็นกันไหมในหนังอะ
ตอนอบรมนี่เหมือนโดนอบรมจริงครับผม
ก็คือมองหน้ากันก็สายตาเดียวกันก่อน
สายตาเดียวกันแบบเวลาที่แบบน้องๆครับขอคุยด้วยหน่อยก็ได้ประมาณนี้ครับผม
ครับก็สำหรับคีนนะครับชอบฉากที่พี่โฮปกับพี่ตะวันทะเลาะกันครับคือฉากนั้นจะมีฉากที่เห็นผมหน้าเหวออันนั้นคือผมเหวอจริงๆกลัวจริงๆเขาทะเลาะกันแต่ว่าดูแบบหนักมากผมแบบเขาจะต่อยกันจริงหรือเปล่า
ดูเดือดนะดูเดือด
ดูเดือดมากอันนั้นพี่อันนั้นพี่
ไอ้ฉากนี้ใช่ไหมที่ที่พูดว่าที่ว่ากูอยากมารายการใครที่เรื่องที่ใช่ไหม
เออใช่
เซกิกับแทนคุณเห็นเป็น background ข้างหลังก็คือแบบ
เหวอจริงนะมองหน้ากันพี่ต้องห้ามไหมไม่ต้องห้ามน่ากลัวจริงครับฉากนั้น
พี่โฮป
สำหรับองลีเหรอครับเอ่อ
พี่โฮป
สำหรับโฮปอ่ะสำหรับโฮปองลีเอ้ย
เฮ้ย
สำหรับองลีองลีคิดว่าน่าจะเป็นฉากที่ตอนสุดท้ายที่ยืนอยู่บนเวทีคนเดียวครับผม
อ่า
เหมือนเรารู้สึกว่า มีมีในตัวอย่างตอนสุดท้ายเลยที่แบบว่า
มันแค่ยืนอยู่เฉยๆเพื่อน
โฮปคิดว่าน่าจะเป็นฉากที่ขอมือหน่อยเจ้าหมา คือตั้งแต่ teaser ปล่อยเนี่ยองลีบอกเลยเพื่อนๆในวง PROXIE แบบพูดกันบ่อยมากครับองลีองลีขอมือหน่อยเจ้าหมาขอมือหน่อยเจ้าหมาไลฟ์ตอนนั้นก็เอ้ยมันมีฉากขอมือหน่อยเจ้าหมา
เอาจริงๆย้อนกลับไปเมื่อแบบปีที่แล้วที่เราซ้อมบทนี้กันตอนช่วงที่ถ่ายซีรีส์อะก็มีการแซวกันเหมือนกันว่าก็
แซว
เขินเขินกันนิดนึงว่า
เขินครับตรงนี้ว่ามันเป็นฉากแบบคนน่าจะพูดถึงอีกเยอะเลยครับผมก็อยากจะให้รอรอติดตามดูครับผม อันนี้คือเป็นฉากซีรีส์ครับก็ต้องดูภาพยนตร์ก่อนแล้วค่อยไปตามดูซีรีส์ทีหลังครับผม
อย่างอย่างของผมนะครับ ก็อย่างโชกุนเนี่ยชอบฉากที่ยืนคุยกับพี่ติ๊กครับ ก็คือรู้สึกว่ารู้สึกดูสมจริงมาก <laughs> รู้สึกเหมือนคุยจริง ๆ แล้วก็ที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่ไม่ได้มีทุกคนอยากเห็นเราเอ๊ะ ขอโทษครับ ทุกคนไม่ได้อยากเห็นเราในแบบที่ ทุกคนอยากเห็นเราในแบบที่เขาอยากเห็นครับ
อืม
ใช่
ไม่ไม่ใช่ในแบบที่เราอาจจะอยากเป็นจริงๆอะไรอย่างนี้อ่า
ใช่คือเหมือนแบบในก็ตามติดตามดูในหนังครับว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นถึงเกิดคำถามนี้ขึ้นมา แล้วก็พี่ติ๊กถึงได้พูดคำนี้ขึ้นมาครับ ใช่
ก่อนชอบซีนที่นั่งกันอยู่ตรงบันไดหนีไฟครับสี่คน
อ่
อ่า
จริงๆพวกเราสี่คนนี่เลยครับรู้สึกว่านั่งเป็นแบบแก๊งๆดีเป็นแบบบอย
า
band ที่ดูดูตึงเครียดตลอดเวลา
โอเค
คิดอะไรมานะ
ตึงเครียด ตึงเครียดก็คือมีอะไรให้แบบปั่นคิดตลอดเวลาว่าใครทำนู่นทำนี่พังหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันอีกทีครับผม
คิดอะ
ครับก็สำหรับเพื่อนๆครับแบบที่แบบเราเห็นกันมาจากถ่ายกันมาไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือหนังก็ตาม รู้สึกว่าอย่างเอาอย่างเซกิก่อนรู้สึกว่าเซกิเนี่ยไม่ใช่ดิกรดิกรเป็นคนที่ตั้งใจมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วก็รู้สึกว่าเขามีความสามารถในด้านการแสดงอยู่แล้วเราว่าไหมเออแต่ว่า
พี่กรณ์เล่นได้นั่นมีฉากหนึ่งพี่กรณ์เล่นได้น่าถีบมาก
เขาเขาเป็นคนที่เล่นได้น่า
จริงเหรอ
ใช่
หมั่นไส้มากดู
เล่นเป็นตัวเองหรือเปล่า
ดูดูแล้วแบบอยากจะต่อยอ่ะ
หน้าแบบ
อันนี้จริงเอานี้เอานี้ขอพูดนิดนึงคือตอนที่เล่นอ่ะมันมีช่วงที่แบบแม่งกวนตีนจริงๆวะเนี่ยแบบ
ดีมาก
เออน่าหมั่นไส้มากครับ
<laughs> มันมันมันเล่นดีจนแบบแบบดีครับแบบเข้าถึงอารมณ์
รู้สึกว่าเก่งดีครับแบบว่า
มีมีฉากไหนที่ที่เราเข้ากับเขาแล้วรู้สึกว่าแบบ
ก็ก็ก็ฉากที่พวกเราเล่นด้วยกันครับอย่างเซกิกับตะวันมีเข้าฉากด้วยกันโชกุนกับกรเนาะก็เป็นฉากที่นั่งคุยกันอยู่ที่
ใช่โต๊ะกินข้าวอย่างงี้ป่ะ
อ่าก็คุยกันเรื่องการขอร้องอ้อนวอนให้แบบไปช่วยโฮปเธออะไรประมาณเนี้ยอืมอันนั้นอันนั้นก็คือแบบว่า
โคตรปั่นอะ <laughs> กวนตีน
คุณแบบถ้าถ้าถ้าเป็นตัวละครจริงๆนะคุณก็ถ้าเป็นคุณกับกรจริงๆนะคุยกันถ้ามันพูดอย่างนี้ใส่คุณนะคุณก็เดินไปต่อยหลังแล้ว
โอ้ยเป็นโชกุนถ้าเป็นโชกุนกับกรจริงๆครับโชกุนจะชอบพูดว่าแหมมึงเก่งมากมั่นมาก
เออ
<laughs> มั่นมากอะไรอย่างงี้
ด่า จะจะด่าเลยครับแต่แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครตะวันก็คือจะหงิมก็จะหงิมมันเลยก็แบบว่าก็คิดในใจว่าเออไอ้นี่แม่งมันน่าจังวะอะไรเงี้ยในใจนะเออแต่ว่าเขาเล่นหน้าหน้าหมันไส้มากถอดแบบออกมาตัวละครเซกิออกมาได้เป็นเซกิที่หน้าหมันไส้มากจริงๆใช่ครับ
ด่าเลย
ส่วน
เนี่ย
โฮปอ่ะพูดถึงตะวันเล่นกับโฮปหน่อย
ครับก็พอเข้าฉากกองนี้ครับเป็นตะวันกับโฮปครับก็เราจะเข้าฉากด้วยกันบ่อยมาก
อ๋อค่อนข้างบ่อย
บ่อยเลยแทบทุกซีนก็เข้ากันบ่อยทุกวันทุกวันแบบว่าเข้าฉากด้วยกันบ่อยมากแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งเหมือนกันเพราะเพราะเราเข้าซีนอารมณ์บ่อยอะบ่อยเนาะ
แทบทุกซีน ใช่
ซีนอารมณ์บ่อยมากอืม
อ๋อสองคนนี้สินะเราบอก
บ่อยมากใช่ครับก็ต้องแบบ ก่อนที่จะเล่นเนี่ยกูรู้สึกว่าเราจะมีความตั้งใจมากๆกันในการต่อบทแต่ละครั้งคือแต่ละครั้งที่ต่อบทกันนะไม่ได้มีการแบบต่อแค่
อ่าใช่
dialogue แล้วเล่นคือเราแบบใส่อารมณ์เข้าไปในกับ dialogue คำพูดนั้นจริงๆเลย แล้วก็เราก็จะมีเทคนิคของเราเนาะอย่างแบบพี่ๆเขาคอยช่วยเราเพราะว่าก่อนที่จะเข้าซีนอะไรเงี้ยก็จะเป็นการเอาหัวชนกำแพงหรือว่าทำไงให้ตัวเองเศร้าหรือว่าฉากที่แบบต้องเศร้าๆต้องหายใจให้มันถี่ๆอะไรประมาณนั้นครับเหมือนแบบเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากพี่ๆที่เขาให้ความรู้เรามา
อ่าใช่ครับ
แต่ก็รู้สึกว่า
แล้วฉากไหนที่เข้ากับเขาเราแบบ
ก็จะเป็นโอ้โหเยอะมากฉากร้องไห้อะไรเงี้ยฉากแบบ
สักอันสักอันนะ
เอาไหนดี
ฉากไฟฉากร้องไห้ฉาก
ฉากทะเลาะปะ
เอออะไรเงี้ย
ฉากฉากทะเลาะกันก็
อืม
<laughs> ก็ก็
ค่อนข้างดุเดือด
ก็ตอนซ้อมกันจริงๆก็ตะโกนใส่กันจริงๆเลยครับจะได้รู้ว่าต้องระดับไหนเนาะได้ได้ดูไหมตอนนั้นได้ดูไหม
ใช่น่ากลัวจริง ดู
ยืนดูอยู่ใช่ไหม
ดูดูน่ากลัวมาก
เออตอนนั้นพี่รู้สึกว่าใจเต้นจริง
ใช่
ๆรู้สึกโกรธโกรธจริงเลย
ก็รอติดตามชมกันได้นะครับ
แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก่อนเออตะวันกับน้อง
แล้วก็อย่างตะวันกับคีนแบบได้เข้าฉากกับคีนเขาก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นฉากที่ ถ้าเป็น dialogue การคุยกันอ่ะจะเป็นแบบว่าไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่กับคีนจะเป็นแบบแนวแบบ
ใช่ก็จะ
รำคาญไอเด็กไอเด็กนี่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบฉากที่จริงจังจะเป็นเกี่ยวกับพวกเล่นดนตรีเล่นเปียโนอย่างเงี้ยครับก็คือมีการ battle กันนู่นนี่นั่น
เออ
เขาบอกพูดได้ว่าเกี่ยวกับซีรีส์
อ๋อโอเค
ก็มีก็มีการเล่นเล่นเปียโนด้วยกันอะไรเงี้ยครับใช่ครับแบบว่าทำกิจกรรมร่วมกัน
ใช่
ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่แต่ว่าเวลาคุยกันก็จะแบบไม่ค่อยมีสาระ
จะเน้นมองตากันมากกว่า
อืมแบบแค่มองตากันนะ <laughs> ครับเมื่อกี้เผลอแบบขายเพลงตัวเอง
อย่างในเอ่อเพลงขอบใจนะเพื่อน มันจะมีฉากหนึ่งที่เอ่อองลีฟาดกีตาร์ครับฉากนั้นเนี่ยคือองลี เข้าซีนกับกรคือกรเนี่ยมันหมั่นไส้มากฉากนั้นนะมันน่าหมั่นไส้มาก เป็นฉากที่เราแบบทะเลาะกันครับผม คือองลีรู้สึกว่าการแสดงของกรในฉากนั้นเนี่ยแบบ แสดงได้ออกมาแบบ ทำให้องลีรู้สึกแบบหมั่นไส้แบบอยากอยากจะแบบฟาด
มันปั่นกันไปเรื่อยๆจนจี๊ดขึ้นไป
มัน มันมันปั่นแบบปั่นอะครับ มันปั่นจนแบบประสาทแล้วแบบอยากจะเคลี้ยงกีตาร์แบบจริง ๆ เลยโดยที่แบบไม่ต้องแบบ อิงตามแบบสคริปต์แบบ dialogue ที่เราแบบได้มาว่าเราต้องโยนกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็
Dialogue
สักทีป่ะ <laughs> สักทีป่ะ เราเราเราเล่นครับเราเล่นครับ แล้วก็ เอ่อองลีกับโชกุนเนี่ยอย่างที่โชกุนบอกไปครับ เราเข้าเข้าซีนกันค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยครับผม แต่ฉากที่องลีรู้สึกว่าเห็นการแสดงของโชกุนแบบค่อนข้างที่จะแบบ อย่างนี้เลยก็คือฉากที่เล่นซีนอารมณ์ครับผม คือ โชกุนแบบถ่ายทอดความรู้สึกออกมาได้ค่อนข้างที่จะแบบดี คือคือตอนนั้นอะเหมือนโชกุนอะแบบค่อนข้างที่จะ เครียดมากว่าเออเราจะทำยังไงดีแบบ จะ ทำไงให้มันแบบเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบกังวลมากอะไรเงี้ยแต่พอเข้าฉากจริงอะแล้วแบบองนี้ก็พยายามส่ง แบบความรู้สึกแบบผ่านแบบส่งความรู้สึกใน dialogue ไปให้โชกุนอย่างเงี้ยแบบพอต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนเราก็เข้าอารมณ์กันจริงๆแล้วก็ทำซีนนั้นออกมาได้สำเร็จครับผมก็อยากจะชมโชกุนฉากนั้นมากๆ
นะครับ
เก่งมากครับผมส่วนกับแทคุณเนี่ยจะค่อนข้างน้อยครับผมก็เลยไม่ค่อยได้เห็นแต่ตอนที่ถ่ายซีรีส์เนี่ยก็ก็เคยมีไปดูน้องเข้าฉากเล่นกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับผมก็ดีครับทุกคนแบบพยายามมากๆใช่ก็ติดตามกันได้ครับ
ครับก็ตะวันก่อนแล้วกันเล่นกับโชกุนก่อนแล้วกันก็
เล่นกับเล่นกับมันก่อน ว่ามีฉากอื่นไหม
ก็จริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉากที่แบบตะวันมีความร้อนรนอะซึ่งมันจะไม่ค่อยได้เห็นกับโชกุนในตัวจริงเท่าไหร่
อ่ะ เออ
ปกติมันจะค่อนข้างโชกุนจะค่อนข้างชิลไม่ได้มีความแบบเดินมาหากรแล้วร้อนรนแบบอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในบทก็คือเล่นได้รู้สึกว่าน่าน่ารำคาญจริงๆแบบก็ด้วยความที่ตอนนั้นเหมือนแบบ
เออ
mindset เราเป็นเซกิอยู่ด้วยยิ่งเราเห็นตะวันที่แบบเดินเข้ามาแบบจะมาจู้จี้จุกจิกจะมาขอให้เรากลับไปนู่นคือแบบกูอีโก้อะไม่ได้อยากทำอะไรเงี้ยก็แบบรำคาญอะไรเงี้ยแบบไปไกลๆซะอะไรเงี้ย
อืม
ไปไปซะ
อ่ะตอนนี้นี่กูทำเลย
เอาเลยร้อนรนเลย
เออ เออช่วย
ก็สำหรับโฮมนะครับก็อย่างฉากซีนที่แบบทะเลาะกันอย่างเงี้ยก็คือสนุกมากๆมันเหมือนแบบโยนกันไปโยนกันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก่อนจะพูดถึงอีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่แบบเหมือนเราได้พูดกันตรงๆแล้วแล้วก็มาเคลียร์กัน
อ๋อ
แบบเซกิก็มีความเสียใจอยู่ลึกๆว่าไอ้โฮปมันจะไม่เล่นแล้วแต่ว่ามันก็ก็เปิดใจสักทีแล้วด้วยความที่มันแบบมันก็คงอยากให้เพื่อนไม่ไม่ต้องอึดอัดอะไรเงี้ยครับก็เหมือนแบบมันเป็น dialogue ที่ไม่ได้พูดต่อกันไปเยอะๆแต่ว่ามันมันใช้ความรู้สึกเยอะนะช่วงนั้นนะที่เล่นกีตาร์กันในห้องนั้นนะ
อ่าใช่ ใช่ครับคือ dialogue น้อยแต่แบบเราต้องส่งอารมณ์ให้แบบคำพูดแบบนิดนึงคือแต่เราต้องแบบมีอารมณ์ของแบบในนั้นอยู่อะ
อืมอืม ใช่แต่แต่ละประโยคที่พูดออกไปมันจะมีแบบอารมณ์ที่อยู่ข้างในนั้นแฝงอยู่บางทีอาจจะไม่ได้ตรงกับความหมายของคำพูดนั้นเป๊ะๆก็ได้อะไรเงี้ยครับส่วนแทคุณก็ด้วยความที่มันบื้อๆก็ก็ก็มีเข้าฉากกันบ้างบื้อๆอะไรเงี้ยครับแล้วเหมือนตัวจริง
ไม่ได้เข้าฉากกัน
<laughs> เหมือนตัวจริงไม่ใช่หมายถึงแบบน่ารักอ่ะ
ด่าปะ
อ๋อ
แบบบื้อแบบน่ารักแบบตอนนั้นทะเลาะกันอยู่ก็เล่นเล่นเกมอ่ะซึนอ่ะแล้วเซกิก็แบบเฮ้ยแบบอันนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยก็ก็เหมือนตัวจริงก็แบบเราก็เล่นกันตลอดอยู่ในกองแล้วก็แบบเล่นกันตลอดแล้วก็รักกันดีทุกๆคนก็เก่งมากๆแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเป็นงานแสดงแบบภาพยนตร์เรื่องแรกของทุกคน
ซนซึน
เล่นกันดีมากพี่พี่เล่นกันดีมาก
ของพวกเราก็
ขอบคุณมากครับพี่ก็ทำเต็มที่ในส่วนของพี่อาจจะดี
เออดีดีไม่ดีก็ดีไม่ดีก็ขอโทษครับ
หรือไม่ดีก็ ติ ถ้ารับรับคำติชมได้ครับ
เอาแล้วน้องพูดถึงพี่บ้างเออ
อ๋อ
ในฐานะเด็กใหม่เข้ามา
เราก็เด็กใหม่
ก็ <laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็เข้าซีนกับพี่พี่โชกุนเนาะก็คือเป็นซีนที่ชอบที่สุดก็คือ
ครับ
เวลาพี่โชกุนเลิ่กลั่กอะเหมือนของจริงมากเหมือนที่พี่กอบอก ไม่ว่าจะเลิ่กลั่กแบบว่าทำไงดีเลิ่กลั่กเล่นไม่ได้แบบเล่นมีฉากเล่นเป็นโนอะไรเงี้ยเลิ่กลั่กแบบว่าดีจริงๆอะแล้วก็
อืม ไม่ต้องแผ่วครับเสียงไม่ต้องแผ่ว
ครับผม
อ่า
แล้วก็ก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะว่าเล่นก็คือไม่ไม่ได้ต่อซีนอารมณ์กันด้วย ก็จะมีแค่
ก็อย่างที่พี่พูดไปเวลามี dialogue กันก็จะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่เวลาคุยกัน
ก็ก็จะ
จะเป็น
ได้ครับ
เป็นแนวแบบ
ก็จะยิ้มยิ้ม
กวนๆมากกว่า
ใช่กวน
อย่างกับโฮปเป็นไง
เกี่ยวกับผมผมเข้าซีนกับพี่ไหม
ก็
เป็นซีนรวม
ด้วยกัน
ซีนรวมเป็นซีนรวม ก็อย่างที่บอกครับซีนที่ชอบคือซีนพี่ตะวันกับพี่โฮปทะเลาะกันชอบมาก ถึงแม้เราจะไม่อยู่แต่คือสื่อถึงแบบว่ากลัวจริง ๆ น่ากลัวมาก
แล้วอย่างความรู้สึกเวลาเข้าฉากกับพี่กรณ์เป็นไงครับ
กวนครับ
กรณ์เนาะ
แบบว่าขนาดแบบว่า แต่ว่าก็มีความน่ากลัวเหมือนกันนะครับแบบว่าตอนที่ตอนนั่งหนีไฟเนี่ยโดนเตือนทีนึงผมก็สะดุ้งจริงแบบอื้ออย่างนี้ก็น่ากลัว แต่ว่าพี่ๆแสดงดีมากตอนแรกกลัวก็กลัวเหมือนกันว่าจะสื่ออารมณ์ไม่ถึง แต่ว่าพอพี่ๆสามคนเขาส่งมาก็
แน่น้องก็ทำได้ดี
ก็ถึงเหมือนกันใช่
แล้วตอนนี้ โอเคแฟนๆรอคอยแล้วฝากเนื้อฝากตัวกับผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกกันหน่อยอ่ะ
เอ่อองลีก็จะเป็นตัวแทนฝากผลงานนะครับผมก็พวกเราทั้งสี่คนนะครับอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง MyTempo นะครับผมน้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับรอติดตามชมนะครับผมเอ่อยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับผมในโรงภาพยนตร์เมเจอร์แล้วก็ เอส เอฟ ทุกสาขานะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับคอยติดตามเอ่อช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับของคำม่วนนะครับสตูดิโอแล้วก็เอ่อของ PROXIE นะครับผมทาง ไอ จี TikTok หรือว่าทุกโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะครับผมสามารถเอ่อติดตามข่าวสารใหม่ๆได้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเอ่อภาพยนตร์ของเราเนี่ยอยู่ในช่วง post production นะครับผมก็รอคอยกันหน่อยนะครับผมที่สองกันยายนนี้เจอกันแน่นอนครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกัน